สวัสดีอีกครั้งครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะสำหรับ ผลตอบรับที่ ดีมากเกินกว่าที่คิดไว้เยอะนะครับหลังจากที่แบบก็กลับมาทำคลิปมานะฮะ วันก่อนก็โพสต์เฟซไปเนาะว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบทำคลิปมีอะไรอยากจะให้เราเล่าให้ฟังหรือพูดได้ฟังไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ มีคนเม้นต์มาเยอะพอสมควรแล้วก็เนื้อหาหลากหลายหลากหลายมากบางคนก็ AI บ้างบางคนก็แบบเรื่องสงครามเรื่องชีวิตเรื่อง IT เรื่องเทคเรื่องการทำงานที่อเมริกาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง เรา list ดูเราก็มันน่าจะมีเรื่องให้เล่าอีกเยอะพอสมควรนะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราคงจะทำมาเป็นซีรีส์ของเรื่องเล่าที่เราอยากจะมาบอกเล่าให้ฟังดังนั้นก็ขอเรียกซีรีส์นี้ว่าประโยคบอกเล่าแล้วกันนะฮะสำหรับอันนี้ก็เป็น EP แรกแล้วเนื่องจากว่ามันมีเรื่องที่ อยากจะเล่าค่อนข้างหลากหลายแต่ว่าการเล่าของเรามันก็จะเน้นไปทางว่าอยากจะเล่าไปในเรื่องของ fundamental ก่อน เรื่องที่อาจจะแบบจำเป็นต้องรู้ก่อนแล้วก็จะค่อยๆต่อยอดไปในเรื่องอื่นๆนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเรื่องมันจะหลากหลายเนาะอาจจะเป็นเรื่อง AI เรื่องชีวิตเรื่องธรรมะเรื่องอะไรก็ตามเยอะแยะมากมาย แต่มันมีบางอย่างที่ มันต้องปรับ mindset แล้วพวกนี้เราอยากจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับเพื่อจะทำให้พอไป พูดถึงเรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะสามารถเอาเรื่องพวกนี้ไป apply ได้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปแรกนี้เราก็อยากจะพูดเรื่องของว่าอย่าไปทุกข์กับเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เลยนะฮะ ฟังดูเหมือนกับธรรมะเนาะเหมือนเราโอ้โหไปทางพุทธไปทางธรรมะอะไรแล้วเลยก็จริงๆมันก็ธรรมะแหละนะครับแต่ว่าถามว่าแบบโอ้พุทธอย่างเดียวเลยเหรอไม่ใช่นะครับเอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ หลากหลายศาสตร์ชี้มาทางนี้หมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเคยได้ยินเรื่องของกฎแบบ80 20 90 10อะไรก็ไม่รู้นะฮะที่บอกว่า มันมีสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะ เยอะมากนะครับแบบ 80% 90% ที่เราควบคุมได้มีแค่กระติ๋วเดียว แต่ไอสิ่งที่ควบคุมได้นั่นแหละที่จะ ระบุได้ว่าเราอะ ชีวิตจะเป็นยังไงต่อ ก็คือว่ามันไม่เกี่ยวกับว่า เราถูกกระทำยังไงแต่อยู่ที่ว่าเราจะ react กับเรื่องนั้นๆยังไงนะครับซึ่งในตรงนี้ก็เป็นเรื่องของจิตวิทยานะแล้วก็ทางพุทธก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดให้ฟังกันก่อนเนาะยกตัวอย่างแล้วกันยกตัวอย่างอะไรล่ะที่ควบคุมได้ควบคุมไม่ได้อะเอาตัวอย่างที่เป็นเบสิกง่ายๆก่อนละกันสมมติเป็นครอบครัวเนาะมีพ่อแม่ลูกนะฮะปรากฏว่ากำลังจะต้องออกจากบ้านนะครับกินข้าวเช้ากันอยู่ ปรากฏลูกพลาดนะฮะเอามือปัดถ้วยกาแฟตกใส่เสื้อคุณแม่ คุณแม่ก็ต้องไปทำงานด้วยนะแล้วก็ต้องขับรถไปส่งลูกด้วยคุณแม่ก็หงุดหงิดมากอะไรเนี่ยทำไมซุ่มซ่ามขนาดนี้อันนี้คือวิธีการ react แล้วผลที่ตามมาคืออะไร ผลที่ตามมาก็โอ้อาจจะแบบไปเปลี่ยนชุดลงมาหงุดหงิดลูกด่าลูกตลอดทางขับรถหงุดหงิดขับรถไม่เป็นแบบไม่มีสติแล้วก็ไปชนเกิดเรื่องเกิดราวอย่างมากมาย อันนี้ก็คือผลของการ react ที่ แบบเรียกว่าขาดสติเรียกว่าแบบใช้อารมณ์ แต่ถ้าเกิดลองไป react เป็นท่าอื่นดูแบบสมมติ react ว่า ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวคราวหน้าก็ ระวังให้ดีกว่านี้เนาะแล้วก็ขึ้นไปเปลี่ยนแล้วก็ลงมาอย่างใจเย็นบอกว่าลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะทุกอย่างแบบควบคุมได้ยังไงก็ครั้งหน้าระวังให้มากกว่านี้เราก็ใช้ชีวิตใจเย็นมีความสุขแล้วขับรถไปส่งลูกบ๊ายบายเดี๋ยวเย็นนี้มารับนะลูก เห็นปะเหตุการณ์มันเกิดเหมือนเดิมเลยเหตุการณ์ก็คือว่ากาแฟมันหกใส่ อันนั้นคือสิ่งที่ถูกกระทำ แต่การ react หลังจากนั้นนะฮะที่จะระบุว่าชีวิตหลังจากนั้นจะเป็นยังไง ในเรื่องนี้มองออกมาว่าความทุกข์เกิดจากตรงไหน ความทุกข์ก็เกิดจากการที่ คุณแม่ ไปแบก ไปสร้างสิ่งที่แบบ ทำให้เกิดความทุกข์ด้วยตัวเองความทุกข์ไม่ได้เกิดจากกาแฟหก ความทุกข์เกิดจากการแบกความทุกข์ที่สร้างขึ้นมาเอง จากเหตุการณ์กาแฟหก สิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คืออะไรสิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือกาแฟมันหก เราควบคุมให้กาแฟไม่หกไม่ได้เพราะว่าเราเป็นแม่เนาะเราในฐานะเป็นแม่ แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะ react กับสิ่งนั้นยังไงนั่นแหละนะฮะ เอาอีกสักตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่ามีนัดนะฮะแล้วก็ขับรถไปจะถึงที่จะนัดแล้ว ปรากฏเลี้ยวผิดนะฮะแล้วทำยังไงเลี้ยวผิดไม่มีที่กลับรถด้วยนะครับกว่าจะเจอที่กลับรถก็อีก10นาที นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ จะบอกว่าควบคุมได้ไหมจริงๆถ้าระวังก็ควบคุมได้แต่เผอิญ เมื่อเลี้ยวผิดแล้วเราควบคุมให้เราอันดูการเลี้ยวผิดได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับดังนั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นะ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือหลังจากนั้นคุณจะทำยังไงกับความรู้สึกของตัวเอง 1คุณจะหงุดหงิด คุณจะขับรถไม่เป็นที่เป็นทางคุณจะแบบเอาไงชีวิตดีวะทำไมฉันเลี้ยวผิดขนาดนี้ทำไมชีวิตแย่ขนาดนี้เมื่อกี้ถ้าเลี้ยวถูกเนี่ยถึงมาแล้วเนี่ย ชีวิตก็แย่ แบกความทุกข์ไป หรือว่าถ้าเกิดบอกว่า เลี้ยวผิดไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะต้องระวังกว่านี้เนาะเราได้เรียนรู้เนาะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาที่กลับรถแล้วก็เดี๋ยวโทรไปบอกคนที่นัดหน่อยว่าอาจจะเลทนิดนึงนะเราเลี้ยวผิดขอโทษที แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุข เห็นไหม บางทีสิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยความผิดพลาดของตัวเองอ่ะมันเป็นสิ่งที่ควบคุมได้จริงๆมันควบคุมได้ถ้ายังไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดแล้วมันก็ควบคุมไม่ได้เราจะตอบรับยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วต่างหากอันนั้นแหละ เราจะแบกความทุกข์หรือเปล่าขึ้นอยู่กับส่วนนั้นนะฮะ แล้วก็มีอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้ก็จริงๆเป็นเคสที่น่าสนใจแล้วก็ผมว่ามันสร้างภาพและความแตกต่างอะไรบางอย่างให้เห็นอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวอย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้มันก็จะเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ react ทันทีใช่ปะ แต่ถ้าเกิดมันมีอีกเคสหนึ่งล่ะว่า ปรากฏมีเพื่อนแอบนินทาเรานะครับ แต่เราไม่รู้ แต่ว่าเพื่อนคนอื่นรู้ แล้วก็สมมุตินินทาไปเดือนที่แล้วนะครับ ปรากฏว่าเดือนนี้มาเจอเพื่อน ที่เขารู้เรื่องว่าไอ้คนนั้นแอบนินทาแล้วเขามาบอกเราว่า เนี่ยเดือนที่แล้วคนเนี้ยเขาแอบนินทาเรานะ ลองคิดว่าเป็นตัวเองคุณจะรู้สึกยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนแบบทั่วไปก็จะรู้สึกว่านอย ทำไมชีวิตมันแบบ ต้องโดนนินทาด้วยวะทำไมเพื่อนคนนั้นมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็หงุดหงิดแล้วก็เศร้าแล้วก็ แบกความทุกข์ ตรงนี้ถามว่าจริงๆความทุกข์เกิดจากอะไร บอกว่าความทุกข์เกิดจากคนนั้นนินทาถ้าความทุกข์เกิดจากคนนั้นนินทามันต้องเกิดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วปะ ตั้งแต่วันนั้นวันที่เขานินทาปะ แต่ทำไมมันเพิ่งเกิดตอนนี้ในวันที่เรารู้จากคนอื่นว่าคนนั้นนินทา ดังนั้นจริงๆแล้วความทุกข์มันไม่ได้เกิดจาก คนอื่นกระทำแต่มันเกิดจากการที่พอเรารับรู้และเราจะปรุงแต่ง เราจะสร้างเป็นเรื่องราวหรือว่าแบบคิดต่อยอดออกมาให้มันกลายเป็นเรื่องแย่ๆหรือว่า จะแบบช่างมันหรือยอมรับแล้วก็ พยายามเรียนรู้ว่า อันนั้นควบคุมไม่ได้แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือเราก็มาดูว่าอันที่เขานินทามันจริงหรือเปล่าเนาะ ถ้ามันจริงก็ เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาปรับปรุงตัวดีกว่าแต่ถ้าไม่จริงก็ช่างมันเพราะว่าเราไม่ได้ทำเราก็ใช้ชีวิตต่อไป เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่เห็นชัดเจนแล้วนะว่าจะทุกข์ไม่ทุกข์มันไม่ได้อยู่กับคนอื่นเขาทำยังไงมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งที่เรารับรู้มานะฮะ อ่ะตัวอย่างสุดท้ายละ ที่พูดมามันเป็นเรื่องของแบบจิตใจไปเยอะเนาะถ้าเป็นร่างกายอะ สมมติไปฉีดยา แล้วบอกว่าเข็มฉีดยาจิ้มจึกมา บอกว่าคนอื่นกระทำไงเอาเข็มฉีดยามาจิ้มเรา มันอยู่ที่เราหรือเปล่าที่จะเจ็บหรือไม่เจ็บมันขึ้นอยู่กับเราหรือเปล่า คิดดีๆมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรา การที่เจ็บไม่เจ็บ ก็เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติตามร่างกาย เข็มจิ้มจึกลงไปมันเจ็บแน่นอนเพราะว่าเส้นประสาทมันทำงาน แต่ คุณจะทุกข์กับมันไหมนั่นอีกคืออีกเรื่องหนึ่งคุณจะทุกข์ว่าอุ๊ยเข็มฉีดยาเข้ามาแล้วเกิดภาพมาเลือดไหลแน่นอนโอ๊ยชีวิตต้องแย่มากหลังจากวันนี้ต้องปวด ปรุงแต่งต่างๆนานาเกิดเป็นความทุกข์ หรือ จิ้มมาเจ็บอ่ะรู้ว่าเจ็บเพราะว่าร่างกายมันมีระบบประสาททำงานมันก็เลยเจ็บแล้วก็ ยอมรับว่ามันเจ็บแต่เดี๋ยวเข็มออกไปมันก็หยุดเจ็บ แล้วก็จบ ก็เรียกว่าเจ็บแต่จบก็ได้นะฮะก็ขึ้นอยู่กับคุณอีกอะ ดังนั้นสุดท้ายแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเลยถ้าเกิดคุณ ได้ลองพิจารณาเรื่องราวต่างๆให้ดีพอเนี่ยคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วความทุกข์มันเกิดจากเราเป็นส่วนใหญ่ต่อให้คนอื่นเอาอะไรบางอย่างมาเสิร์ฟเราจะทุกข์ไม่ทุกข์มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ซึ่งคนก็จะบอกแหละว่าโอ๊ยพูดมันง่ายทำมันยาก ก็ยากไงนะครับถึงมาพูดให้ฟังคนส่วนใหญ่ที่แบบไม่ได้ฝึกไม่ได้มีสติเนี่ย ทำอะไรพวกนี้ไม่ได้หรอกมันเลยต้องฝึกมันเลยต้องปฏิบัตินะครับ ต้องใช้เวลา ใช้สมาธิใช้อะไรกับมันพอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดทำได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนอันนี้รับประกัน ก็เลยอยากจะฝากไปว่าอย่าไปแบกความทุกข์ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นจากคนอื่นหรือปัจจัยแวดล้อม สิ่งที่เราควบคุมได้คือ เราจะ react กับมันยังไง เราจะรู้สึกมันยังไง เราจะแบกความทุกข์ไหม และนั่นคือสิ่งที่เราควรจะต้องฝึกให้ดีนะครับ ในทางแบบ การปฏิบัติอะไรต่างๆ ก็คือเรียกว่าการฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกสตินะครับ ถ้าเกิดเรามีสติ เรามีความสามารถในการแยกแยะเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถ handle กับสิ่งต่างๆ ได้ดีพอสมควรเลยแหละนะครับ สมมุตินะ ถ้าเกิดแผ่นดินไหว ตึกสั่นคืนคนที่ไม่ได้ฝึกสตินะครับ ก็อาจจะพานิค แล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันโชคร้ายจัง ทำไมฉันจะตายแล้ว แล้วก็แบบทำตัวไม่ถูก เกิดเป็นความทุกข์ต่างๆนานา แม้กระทั่งตึกเลิกสั่นแล้ว ก็ยังเกิดเป็นความทุกข์อะไร ความกลัวอะไรต่างๆนานา แต่ถ้าเกิดคุณได้ฝึกสติแล้ว คุณก็จะรู้ว่าแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ควบคุมไม่ได้ ถูกปะ แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะกลัวไหม เราจะ มองว่าเฮ้ยแผ่นดินไหวเดี๋ยวเราจะทำยังไงดี เราจะไปหลบใต้โต๊ะดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวเราจะวิ่งออกจากตึกดีนะ พอทำด้วยสติแล้วอะทุกอย่างมันก็จะ ราบรื่นขึ้นนะครับ ก็ใจก็จะไม่ค่อยสั่นไหวเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งแบบสมมุติเจอเคสว่าแผ่นดินไหวแล้วเราได้รับบาดเจ็บ ก็ควบคุมไม่ได้อยู่ดี เพราะว่ามันก็คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะเกิด แต่เราควบคุมได้นะว่าเราจะทุกข์กับความบาดเจ็บนั้นไหม หรือเราจะโทษโชคชะตาแล้วก็แบบ อมทุกข์ไปกับมันนะครับ สุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ ท้ายคลิปนะฮะว่า ไม่ต้องไปทุกข์หรอกกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ให้หาให้เจอว่าอะไรที่เราควบคุมได้ และพัฒนาส่วนนั้นให้ดีที่สุดนะครับ และหลังจากนั้น ชีวิตมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ หนึ่งคือ คุณจะไม่มานั่งแบกความทุกข์อะไรที่มันไม่จำเป็น สองคือ คุณจะรู้สึกเก่งขึ้นในทุกๆวัน ดีขึ้นในทุกๆวัน มีความสุขขึ้นในทุกๆวัน เพราะคุณได้มีโอกาสพัฒนาในส่วนที่คุณควบคุมได้เป็นอย่างดีแล้วนั่นเอง ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์แหละเนาะ ยังไงลองไปฝึกจิตฝึกสติดูนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ บ๊ายบาย